โอเค
เอิงเอยเอิง 10 นิ้วบังคม ประนมหัตถ์ แด่ไตรรัตน์และทวยเทพทั่วทิศา ขอเหล่าท่านนั้นจงช่วยอวยพรมา ให้นะคานี้มีสุขทุกเงอนิรันดร์ เชิญพี่น้องถ้วนหน้า ที่มาครบ ประนมนบตั้งจิต อธิษฐาน เพื่อพรใดในโลกา อย่าช้านานเอ่ย ขอเราท่านจงตั้งจิต ติดเทียนชัย